กระบือมีบทบาทสำคัญกับวิถีเกษตรของคนไทย เป็นสัตว์เศรษฐกิจ เป็นแรงงานที่สำคัญให้กับชาวนาไทย ปัจจุบันบทบาทและคุณค่าของกระบือเริ่มลดน้อยลงไป โดยเฉพาะทางด้านเกษตรกรรม เพราะมีเครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามาใช้แทนที่กระบือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการบำบัดทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน กรมปศุสัตว์จึงสนองพระราชดำริในการสืบสานพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย ร่วมกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ขับเคลื่อนการดำเนินงานในการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์กระบือให้มีลักษณะดี มีคุณภาพ เพิ่มจำนวนกระบือ เพื่อให้เกษตรกรนำกระบือไปใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตร พร้อมทั้งอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือพื้นถิ่น โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ ด้านการพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทยกรมปศุสัตว์ดำเนินการตรวจสุขภาพกระบือ เตรียมความพร้อมสำหรับการผสมเทียม สนับสนุนน้ำเชื้อที่มีคุณภาพดีและได้มาตรฐาน รวมถึงสนับสนุนพ่อแม่พันธุ์ชั้นดีให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ และมีการบันทึกข้อมูลลงบัตรประจำตัวสัตว์ ด้านการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือไทย กรมปศุสัตว์ดำเนินการรับรองขึ้นทะเบียนพันธุ์กระบือปักไทย และคัดเลือกกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการและเพื่อเป็นหลักฐานยืนยัน เพื่อการทรงสิทธิ์ในพันธุ์กระบือปักไทย ตั้งแต่ข้อมูลลักษณะประจำพันธุ์ อัตลักษณ์รูปร่างภายนอก เพื่อให้ทราบว่าประเทศไทยเป็นผู้พัฒนาปรับปรุงพันธุ์ การดำเนินโครงการที่ผ่านมา โครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย ได้ร่วมบูรณาการ การทำงานร่วมกันระหว่างเกษตรกร ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ตัวอย่างเช่นกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเลาขวัญ ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน สี่สิบห้า ราย มีแม่กระบือจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ ตัว มีลูกเกิดในพื้นที่จำนวน แปดสิบสาม ตัว กลุ่มเกษตรกรโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ตำบลพระพลาชัย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ รายมีกระบือจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ตัว มีลูกเกิดในพื้นที่จำนวน หกสิบแปด ตัว และนอกจากนี้ยังมีเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆ เข้าร่วมโครงการอีกไม่น้อยกว่า ยี่สิบหก กลุ่ม มีจำนวนเกษตรกร หนึ่ง พันแปดสิบสี่ ราย มีกระบือจำนวน สามพันสามร้อยหกสิบสอง ตัว และมีกระบือตั้งท้องจากการผสมเทียม และใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง จำนวน สี่ร้อย ตัว และมีกระบือเกิดใหม่เพิ่มขึ้น สามร้อยหกสิบ ตัว เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรเกิดความตื่นตัวในการอนุรักษ์พัฒนากระบือไทย กรมปศุสัตว์ และองค์กรต่างๆ ในพื้นที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด สำนักงานปศุสัตว์เขต ได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมงานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปักไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาโคนม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้ว และมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมการประกวดและการแข่งขันการประกวดกระบือปักไทย สิบหก รุ่น เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และนิทรรศการวิชาการจากหน่วยงานของกรมปศุสัตว์ การแสดงพ่อพันธุ์กระบือปักไทยต้นแบบ กิจกรรมประเพณีการวิ่งควาย และการแข่งไถนา การแสดงผลงานและจัดจำหน่ายผลผลิตของกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายกรมปศุสัตว์ เพื่อให้เกษตรกรและประชาชนผู้สนใจ หันกลับมาพัฒนาทรัพยากรด้านการเลี้ยงสัตว์ การเกษตรที่ตนเองมีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยใช้องค์ความรู้ที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการร่วมชมงาน ศึกษาดูงาน กลับไปต่อยอดพัฒนาเลี้ยงกระบือปักไทยต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีอาชีพ มีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ กรมปศุสัตว์พร้อมถวายงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย ให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกร และอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป